สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับครูประชารัตน์อีกครั้งนะครับสำหรับวิชาดนตรีของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อเนื่องเลยนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เรื่องเทคนิคและการประเมินงานดนตรีสากลนะครับ สำหรับตัวชี้วัดที่เราจะใช้นะครับในวันนี้ก็คือสร้างเกณฑ์สำหรับการประเมินคุณภาพการประพันธ์และเล่นดนตรีของตนเองและผู้อื่นได้อย่างเหมาะสมนะครับ เราลองมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดสามข้อนะครับข้อแรกก็คืออธิบายความรู้เกี่ยวกับเกณฑ์ในการประเมินผลงานทางดนตรีนะครับแล้วก็มีสร้างเกณฑ์สำหรับการประเมินคุณภาพการประพันธ์และเล่นดนตรีของตนเองและผู้อื่นได้อย่างเหมาะสมและอีกข้อหนึ่งก็คือเห็นความสำคัญของการประเมินผลงานดนตรีนะครับ นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมครั้งที่แล้วเราเรียนกันนะครับเรื่องเทคนิคการถ่ายทอดอารมณ์เพลงด้วยการขับร้องบรรเลงเดี่ยวแล้วก็บรรเลงเครื่องดนตรีรวมวงใช่ไหมครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะครับก็คือเกณฑ์ในการประเมินผลงานทางดนตรีนะครับเอาละถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะครับอันดับแรกครูอยากให้นักเรียนสังเกตภาพนี้ก่อนนะครับแล้วครูมีคำถามมาถามนักเรียนนะครับ คำถามของครูก็คือจากภาพเป็นกิจกรรมใดครับนักเรียน ง่ายมากๆเลยอ่ะช่วยกันตอบหน่อยครับ เก่งมากครับนักเรียนก็คือการตัดสินวงดนตรีนั่นเอง ครูยังมีคำถามต่ออีกนิดนึงนะครับ ครูอยากถามนักเรียนว่าสิ่งที่จำเป็นในการตัดสินคืออะไรครับ สำคัญมากเลยนะครับอันนี้ เก่งมากครับนักเรียนสิ่งที่จำเป็นก็คือเกณฑ์การตัดสินนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเกณฑ์ในการประเมินผลงานทางดนตรีกันนะครับ เกณฑ์ในการประเมินผลงานทางดนตรีอันดับแรกนักเรียนคิดว่าเกณฑ์ในการประเมินผลงานทางดนตรีคืออะไรครับอ่าอันนี้อาจจะยากนิดนึงนะอ่าช่วยกันตอบหน่อยเร็ว เก่งมากครับนักเรียนมีคนตอบถูกด้วยก็คือหลักที่กำหนดขึ้นเพื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินผลงานการแสดงทางดนตรีว่ามีคุณภาพหรือคุณค่าอย่างไรครับ นักเรียนครับนักเรียนคิดว่าเกณฑ์ในการประเมินผลงานทางดนตรีนั้นจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างครับ จะต้องประกอบด้วยอย่างแรกก็คือถูกต้องครับคุณภาพของผลงานทางดนตรี มีอะไรอีกครับเมื่อกี้ครูแอบพูดพูดไปแล้ว มีคุณค่าของผลงานทางดนตรีครับนักเรียนจะแบ่งออกเป็นสองอย่างอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถามต่ออีกสักนิดหนึ่งว่าคุณภาพของผลงานทางดนตรีเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องมีด้านของเสียงครับนักเรียนถูกต้อง มีเสียงแล้วต้องมีอะไรอีกครับ ในดนตรีองค์ประกอบของดนตรีอ่ามีด้านจังหวะครับ และสิ่งที่สำคัญมากนะครับในองค์ประกอบดนตรีนั่นก็คือด้านของ เก่งมากด้านของทำนอง มีทำนองแล้วมีจังหวะแล้วต้องมีอะไรอีกครับ อ่ามีด้านการประสานเสียงนะครับยังไม่หมดแค่นี้มีอีกครับมีอะไรครับ มีรูปแบบครับนักเรียน และเวลาเราจะถ่ายทอดให้คนดูนะครับต้องมีอะไรครับ อ่ามีด้านของการนำเสนอนะครับสุดท้ายอีกอย่างหนึ่งอ้าวช่วยกันเดา เก่งมากนะครับก็คือด้านอารมณ์ในการร้องนะครับ ทีนี้เราจะมาดูในแต่ละด้านไปพร้อมๆกันนะครับนักเรียนเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่ามีทั้งหมดเจ็ดด้านด้วยกันนะครับ เรามาดูด้านแรกกันก่อนด้านแรกก็คือด้านเสียงครับนักเรียน เวลาเราจะพิจารณาคุณภาพของผลงานดนตรีเราต้องพิจารณาว่าเครื่องดนตรีที่ใช้เนี่ยต้องบรรเลงเหมาะสมกับเสียงขับร้อง คุณภาพเสียงของเครื่องดนตรีหรือเสียงร้องเนี่ยต้องเป็นไปตามอารมณ์ของเพลงนะครับ ต่อมาด้านที่สองก็คือด้านของ จังหวะครับนักเรียนเวลาเราพิจารณานั้นเราต้องดูว่าจังหวะเพลงแบบใดมีความสอดคล้องกับทำนองเพลงหรือไม่เครื่องดนตรีแต่ละชิ้นนั้นเล่นได้ตามจังหวะหรือไม่ ยังจำได้ไหมข้อสามคืออะไรครับด้านของ ทำนองครับนักเรียนเก่งมากเลยนะครับเราจะต้องพิจารณาว่าเพลงที่เราฟังอยู่เนี่ยมีเครื่องดนตรีดำเนินทำนองอะไรบ้างสามารถทำให้ผู้ฟังเข้าใจจังหวะของทำนองเพลงนั้นได้ถูกต้องนะครับ ต่อมาอย่างที่สี่ยังจำชื่อได้ไหมประอะไรครับ ประสานเสียงนั่นเองนะครับเราจะต้องพิจารณาว่าเสียงประสานเนี่ยมีความสอดคล้องกันหรือไม่ทั้งการประสานเสียงของเครื่องดนตรีกับการร้องแบบประสานเสียงนะครับ และอย่างต่อมาก็คือด้านของ รูปแบบครับนักเรียนเราจะต้องพิจารณาให้ดีว่ารูปแบบของเพลงมีความต่อเนื่องสัมพันธ์กันหรือไม่อันนี้ไม่ยากนะครับ อ่าต่อมาข้อหกเวลาเราจะถ่ายทอดให้ผู้ชมดูเราต้องพิจารณาด้านของ การนำเสนอครับถูกต้องนะครับเราต้องพิจารณาว่าผู้ขับร้องเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้สัมพันธ์กับดนตรีนะครับเพื่อช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจในดนตรีมากขึ้นหรือไม่นะครับถ้าเป็นการบรรเลงดนตรีต้องพิจารณาเทคนิคในการนำเสนอนะครับ และอย่างสุดท้ายอย่างที่เจ็ดก็คือด้านอะไรครับ ถูกต้องนั่นก็คือด้านอารมณ์ในการร้องนั่นเองนะครับเราจะต้องพิจารณาว่าการถ่ายทอดอารมณ์เพลงผ่านสีหน้าท่าทางเนี่ยสัมพันธ์กับความหมายของเพลงหรือไม่นะครับ เราบอกไปแล้วว่าเรามีพิจารณาด้านคุณภาพและอีกด้านหนึ่งที่เราต้องพิจารณาก็คือด้านของคุณค่าของผลงานทางดนตรีครับ นักเรียนครับ ครูมีภาพมาให้นักเรียนดูอ่ะคุณคุ้นตากันไหมภาพแบบนี้นะครับ จากภาพนี้คำถามของครูก็คือคือเหตุการณ์ใดครับ อ่าง่ายมากเลยช่วยกันตอบหน่อยเร็ว ถูกต้องครับนักเรียนก็คือการออกกำลังกายหรือที่เราเรียกกันว่าเต้นแอโรบิกนั่นเองนะครับ เอ๊ะแล้วกิจกรรมแบบนี้เกี่ยวข้องกับดนตรีอย่างไร นะครับเต้นแอโรบิกเกี่ยวข้องกับดนตรีอย่างไรบ้าง ถูกต้องนะครับเราใช้เพลงประกอบการเต้นเพื่อออกกำลังกายให้พร้อมเพรียงกันตามจังหวะของเสียงดนตรีและยังเป็นการสร้างความเพลิดเพลินสนุกสนานอีกด้วยนะครับ เราลองมาดูภาพต่อมากันสักนิดหนึ่งนะครับอ่ามีคนอยู่สองคนนะครับ บุคคลในภาพเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ครับนักเรียน อ่าสังเกตหน่อยกำลังทำอะไรอยู่นะครับ ถูกต้องนะครับผู้สูงอายุกำลังทำอะไรครับ ฟังเพลงนั่นเองนะครับนักเรียนคิดว่า บุคคลในภาพเนี่ยรู้สึกอย่างไรครับ ระหว่างฟังเพลงดูจากสีหน้าท่าทาง อ่าใช่แล้วครับเขารู้สึกเพลิดเพลินผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขนะครับนักเรียน นักเรียนครับจากทั้งสองภาพนี้เนี่ยดนตรีเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงสภาพของคนในสังคมการดำเนินชีวิตความเป็นอยู่และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับช่วยพัฒนาจิตใจและอารมณ์ของคนในสังคมเป็นสิ่งสำคัญในการประกอบพิธีกรรมและงานประเพณีต่างๆอีกด้วยนะครับทำให้งานนั้นมีความสนุกสนานรื่นเริงและก็ยังทำให้เกิดความสามัคคีในสังคม ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกโดยรวมว่าเป็น คุณค่าของผลงานทางดนตรีต่อสังคมครับนักเรียน ยังไม่หมดแค่นี้นะอ่ะเราลองดูภาพนี้ครับนักเรียน อ่าภาพนี้คุ้นๆตานะอ่าจากภาพนักเรียนคิดว่าเป็นประเพณีอะไรถ้าใครตอบไม่ถูกครูจะเลิกสอนทันที ประเพณีอะไรครับ เก่งมากก็คือประเพณีลอยกระทงนั่นเองนะครับ ในประเพณีดังกล่าวเนี่ยประเพณีลอยกระทงนี้เนี่ยนักเรียนคิดว่ามีการนำดนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างไรครับ เอ๊ะลอยกระทงมีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหรออ่ะลองช่วยตอบครูซิเกี่ยวข้องอย่างไรครับ ใช่แล้วครับนักเรียนมีการร้องและบรรเลงเพลงลอยกระทงประกอบงานประเพณีลอยกระทงนะครับหรือเราอาจจะใช้การประกอบการรำวงเพื่อสร้างความสนุกสนานคลึกครื้นในงานก็ได้นะครับ อ่ายังไม่หมดนะลองดูภาพนี้นะครับสังเกตภาพนี้นะครับ จากภาพนี้เนี่ยนักเรียนคิดว่าเป็นพิธีกรรมใดครับ อ่าช่วยตอบหน่อยเร็ว ถูกต้องครับนักเรียนเป็นพิธีอุปสมบทนั่นเอง เอ๊ะครูเอาพิธีอุปสมบทมาทำอะไรก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับดนตรีใช่ไหมครับนักเรียนคิดว่าเกี่ยวข้องกับดนตรีอย่างไรครับพิธีอุปสมบท มีดนตรีด้วยเหรอในงานบวช เกี่ยวข้องไงครับ อ่าถูกต้องนะครับดนตรีใช้ประกอบพิธีอุปสมบทบ่งบอกถึงพิธีกรรมทางศาสนาอย่างเช่นขบวนแห่แตรวงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นักเรียนครับ จากประเพณีที่ครูพูดถึงไปแล้วเนี่ยดนตรีเป็นวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์มีความสำคัญต่อชาติแล้วก็คนในสังคมเป็นสิ่งที่แสดงถึงวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนั้นๆยังเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมของชาติถ้ากล่าวโดยรวมก็คือดนตรีสามารถบ่งบอกถึงพิธีกรรมทางศาสนาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของกลุ่มคนในท้องถิ่นนั้นๆจนกลายมาเป็นวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของชาติได้ลักษณะแบบนี้เราจะเรียกโดยรวมว่าอะไรครับนักเรียน อ่าใช่แล้วเราจะเรียกโดยรวมว่าคุณค่าของผลงานทางดนตรีต่อวัฒนธรรมนั่นเองนะครับ นักเรียนครับเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเกณฑ์ในการประเมินผลงานทางดนตรีไปแล้วเราก็จะเข้าสู่ช่วงคำถามพัฒนาการคิดนะครับนักเรียน คำถามแรกของครูมีอยู่ว่า ผู้ประเมินผลงานทางดนตรีที่ดีนักเรียนคิดว่าเขาควรจะมีลักษณะอย่างไรครับ อ้าวคิดเร็วแล้วช่วยกันตอบครูหน่อย คิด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 ให้เวลาสามวินาทีอ่าตอบ ถูกต้องนะครับมีความรู้ทางด้านดนตรีนั่นคือสำคัญมากเลยนะครับแล้วก็ต้องมีหลักและเกณฑ์ในการประเมินที่ชัดเจนอีกด้วยนะครับลองดูอีกสักข้อหนึ่งนะคำถามของครูข้อต่อไปก็คือ การประเมินผลงานทางดนตรีที่ถูกต้องนักเรียนคิดว่าจะส่งผลต่องานดนตรีอย่างไรครับ อ่ะช่วยกันตอบหน่อยเร็ว ช่วยกันตอบครับช่วยกันตอบครูหน่อยอย่าปล่อยครูพูดอยู่คนเดียวครูเหงา อ่าเก่งมากนะครับทำให้เกิดการพัฒนาแล้วก็มีคุณภาพนะครับ ใครที่ยังตอบไม่ถูกนะอ่ะลองดูอีกสักข้อหนึ่งนะครับ คำถามข้อต่อมาก็คือ ผลงานทางดนตรีที่มีคุณภาพและก็มีคุณค่าเนี่ยนักเรียนคิดว่าควรมีลักษณะอย่างไร ช่วยกันคิดนะครับ ช่วยกันตอบครู ถูกต้องครับนักเรียนจะต้องมีองค์ประกอบของดนตรีครบถ้วนนะครับ นั่นเองครับจากที่เราพูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับครูอยากให้นักเรียนร่วมกันสรุปประโยชน์ของการประเมินผลงานทางดนตรีเป็นแผนภาพความคิดนะครับนักเรียนคิดว่าประโยชน์ของการประเมินผลงานทางดนตรีมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวครูจะให้เวลาเราคิดสักนิดนึงและเดี๋ยวเรามาดูว่าคำตอบของนักเรียนกับคำตอบของครูเนี่ยจะตรงกันไหมนะครับอ่ะเราลองช่วยกันคิดนะครับ อ่าหมดเวลาครับนักเรียนเราลองมาดูซิว่าคำตอบของนักเรียนกับคำตอบของครูเราจะใจตรงกันไหมนะครับเรามาดูซิครับอย่างแรกนักเรียนคิดว่าประโยชน์เป็นอย่างไรครับ อ่าใช่แล้วนะครับทำให้บทเพลงที่ขับร้องแล้วก็บรรเลงเนี่ยมีความไพเราะน่าฟัง มีอะไรได้อีกครับ อ่าทำให้ผู้ขับร้องและบรรเลงดนตรีทราบถึงข้อควรที่เราควรจะต้องปรับปรุงแก้ไขและนำไปพัฒนาให้ดีขึ้น ยังมีอะไรได้อีกครับ อ่าใช่แล้วนะครับทำให้บทเพลงที่ขับร้องและบรรเลงมีความแปลกใหม่แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีอะไรอีกนะมีอะไรได้อีก อ่าทำให้ผู้ขับร้องและบรรเลงดนตรีมีความสามารถในการขับร้องและบรรเลงได้ดีมากที่สุดนะครับ นั่นเองครับจากที่เราพูดถึงเรื่องของเกณฑ์ในการประเมินผลงานทางดนตรีในวันนี้นะครับเรามาช่วยกันสรุปความรู้ความเข้าใจจากที่เราได้เรียนกันไปนะครับเรามาช่วยสรุปพร้อมๆกันนะครับ การประเมินผลงานทางดนตรีที่ถูกต้องเนี่ยผู้ประเมินจะต้องมีความรู้ทางดนตรีเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ประเมินผลงานทางดนตรีได้ถูกต้องแล้วก็มีคุณค่าและทำให้ผลงานนั้นเกิดการพัฒนาและมีคุณภาพอีกด้วยนะครับ เอาล่ะครับ วันนี้ครูมีภาระงานจะมอบหมายนักเรียนหนึ่งชิ้นนะครับภาระงานของครูในวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนคิดเกณฑ์การประเมินผลงานทางดนตรีมาจำนวนห้าข้อนะครับ แล้วจากนั้นให้นักเรียนเลือกชมการแสดงดนตรีของศิลปินที่ชอบมาหนึ่งบทเพลงใครก็ได้นะครับ ให้นักเรียนใช้เกณฑ์ที่นักเรียนสร้างขึ้นเนี่ยลองประเมินการแสดงนะครับที่นักเรียนได้รับชมลองคิดซะว่าวันนี้เราต้องประเมินศิลปินกับบทเพลงที่เราได้ฟังนะครับ เรามีเกณฑ์แล้วเรานำมาใช้ในการประเมินนะครับ จากนั้นให้นักเรียนบันทึกผลลงในแบบบันทึกการประเมินผลงานทางดนตรีดังตัวอย่างนี้นะครับ อ่าให้นักเรียนเขียนชื่อบทเพลงนะครับแล้วก็เกณฑ์ที่นักเรียนเลือกประเมินว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เอาละถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราลงมือทำชิ้นงานกันได้เลยครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับนักเรียนครูเห็นงานแต่ละคนแล้วครูรู้สึกปลื้มใจจริงๆเลยนะครับ เอาละครับหลังจากที่เราได้ปฏิบัติกิจกรรมกันไปแล้วนะครับเราจะมาช่วยกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมนะครับมาช่วยครูสรุปไปพร้อมๆกันหน่อยครับ การสร้างเกณฑ์การประเมินผลงานทางดนตรีที่ถูกต้องและเหมาะสมนั้น จะช่วยให้การประเมินผลงานทางดนตรีมีอะไรครับ มีคุณค่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือมีคุณภาพมากที่สุดครับนักเรียน เอาล่ะครับเมื่อนักเรียนสร้างเกณฑ์ในการประเมินผลงานทางดนตรีแล้วได้นำเกณฑ์ไปประเมินผลงานทางดนตรีกันแล้วนะครับคราวนี้ครูจะให้นักเรียนนำเสนอผลงานของตนเองผ่านช่องทางออนไลน์โดยที่ครูและก็เพื่อนๆของเราเนี่ยจะร่วมกันประเมินผลงานที่นักเรียนนำเสนอพร้อมกับให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาผลงานให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปนำเสนอผลงานกันได้เลยครับ ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับนักเรียนทุกคนนะครับครูขอชื่นชมนักเรียนทุกคนที่นำเสนอผลงานได้อย่างสุดยอดกันเลยนะครับ เอาล่ะครับนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเกณฑ์ในการประเมินผลงานทางดนตรีไปแล้วนะครับครูก็หวังว่านักเรียนคงจะนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการสร้างเกณฑ์ในการตัดสินการประกวดต่างๆที่สำคัญของโรงเรียนนะครับหรือนักเรียนอาจจะนำความรู้ไปเผยแพร่กับผู้อื่นต่อไปนะครับอาจนำความรู้ไปเผยแพร่ทางสื่อโซเชียลมีเดียอย่างเช่น Facebook Instagram หรือ YouTube ก็ได้นะครับเพื่อเผยแพร่ความรู้แก่ผู้อื่นต่อไปนะครับ แล้วเรากลับมาพบกับครูประชารัฐได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ